Yaowalove Review มาแล้วค่ะ EP นี้อยู่กันที่ร้านข้าวต้มยกเองค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเลย ร้านจะเปิดตั้งแต่บ่าย3โมงจนถึง4ทุ่มครึ่งนะคะ จะหยุดทุกวันที่ 20 ของเดือนค่ะ ที่จอดรถก็หาที่จอดรถกันเองหน้าร้านได้เลยนะคะ คือจะบอกว่าเมนูมีให้เลือกเยอะแบบเยอะมากทุกคน และราคาคือถูกเวอร์เขาขายกับข้าวเนี่ยจานละ 25 บาท ถ้า up size อ่ะเพิ่มขนาดอ่ะก็คือเป็นจานใหญ่อยู่ที่ 35 บาท แกงพวกแกงต่างๆ ต้มอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ 30 บาทค่ะ แล้วก็วิธีการสั่งให้เราอ่ะต่อแถวเลยเข้าคิวนะคะ คือพอถึงคิวแล้วปุ๊บเขาถามว่าเอาอะไรเราก็ชี้ชี้ชี้สั่งได้เลย แล้วเราก็ใส่ถาดยกมานั่งทานที่โต๊ะค่ะ แล้วก็สั่งเป็นทอดมันเขาก็จะราดน้ำจิ้มแบบนี้เลยผัดขะแนงหมูกรอบค่ะ อันนี้ 25 บาททุกคน แล้วก็ยำไข่เค็มผัดผักบุ้งอะไรแบบนี้ คือจะบอกว่าตอนแรกอ่ะก็คิดว่า 25 บาทอ่ะร้านเขาคงตักให้นิดเดียวปรากฏว่าเขาตักแบบเต็มๆทุกจานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้แบบนี้กับทุกคนเลยอ่ะคือมันอร่อยแล้วก็ถูกมากโอ้ข้าวต้มกุ้ยกับข้าวสวยอ่ะถ้วยละ 5 บาททุกคนแล้วก็คือข้าวต้มมาอุ่นร้อนตลอดเวลา แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยอยู่ที่ 160 บาทค่ะ ใครไปจังหวัดราชบุรีอ่ะก็แวะไปทานได้นะคะ ที่ร้านข้าวต้มยกเองค่ะ